ถ้าคุณชอบเรื่องผี ที่นี่มีเรื่องเล่า สวัสดีครับ เรื่องราวที่ผมจะเล่าในวันนี้ เป็นเรื่องที่ส่งมาจากคุณมิกครับ คุณมิกเล่าว่า บ่อยครั้งที่ผมมักจะได้ยินคนเป็นพูดต่อหน้าร่างอะไรวิญญาณของคนตายว่า ขอให้ไปสู่ที่ชอบที่ชอบ มันทำให้ผมเคยเกิดความคิดสงสัยขึ้นมาว่าตายแล้วไปไหน คนที่ตายไปแล้วจะได้ไปที่ชอบที่ชอบจริงหรือเปล่า และผมเชื่อว่าไม่ใช่ผมเพียงคนเดียวในโลกแน่ๆที่เคยคิดตั้งคำถามแบบนี้ แล้ววันหนึ่งคำถามของผมก็ได้รับคำตอบ ไม่ใช่ว่าผมเคยตายและฟื้นนะ แต่คำตอบที่ผมได้รับมานั้น มันมาเมื่อผมต้องสูญเสียบุคคลใกล้ตัวผู้เป็นที่รักไปอย่างไม่มีวันกลับ นั่นก็คือย่าของผมนั่นเอง ผมอาศัยอยู่กับย่ามาตั้งแต่เกิด เพราะพ่อผมเป็นลูกชายคนเดียวของบ้าน ปู่ของผมก็ด่วนจากไปตั้งแต่พ่อผมยังเล็ก ย่าเลยใช้ชีวิตอยู่กับพ่อแค่สองคนแม่ลูกมาโดยตลอด หลังจากที่พ่อกับแม่ของผมแต่งงานกัน แม่ก็ต้องย้ายเข้ามาอยู่ที่บ้านของย่า เพราะย่าอยู่ตัวคนเดียว พ่อกับแม่ผมทำงานธนาคาร แต่ว่าอยู่กันคนละสาขา เพราะสามีภรรยาทำงานที่เดียวกันไม่ได้ นั่นเป็นกฎที่พนักงานธนาคารทุกคนต่างก็รู้ดี โดยพ่อผมจะทำงานที่สาขาต่างอำเภอ ระยะทางห่างจากบ้านไปประมาณ สี่สิบ กิโลเมตร ส่วนแม่ก็อยู่ที่สาขาในอำเภอที่พวกเราอยู่นี่แหละ ทุกๆเช้าพ่อกับแม่ก็จะไปทำงานพร้อมกัน โดยที่พ่อจะไปส่งแม่ก่อน แล้วก็เลยไปทำงาน ส่วนผมจะไปโรงเรียนพร้อมกับย่า เพราะย่าผมเป็นครู นอกจากย่าจะเป็นครูแล้ว ผมยังรู้สึกว่าย่าผมเป็นดีไซเนอร์ และเป็นช่างตัดเสื้อด้วย เสื้อผ้าสวยๆที่ย่าผมใส่ล้วนมาจากฝีมือการตัดเย็บของท่านเอง ตู้เสื้อผ้าในห้องนอนของย่า มีเสื้อผ้าเต็มตู้ทุกหลัง วันเสาร์อาทิตย์ ถ้ามีรถไอติมหรือรถก๋วยเตี๋ยวป๊อกขับผ่านมาหน้าบ้านของผมแล้วล่ะก็ ผมรู้เลยว่าจะต้องวิ่งไปหาย่าเพื่อขอเงินได้ที่ไหน เพราะย่าจะนั่งประจำที่จักรเย็บผ้าคู่ใจเสมอ แม้แต่ในช่วงที่ย่าเกษียณแล้ว ย่ายังตัดเย็บปลอกหมอน ผ้าปูโต๊ะ และผ้าม่านอยู่เป็นประจำ จนกระทั่งย่าอายุได้เจ็ดสิบปี ท่านก็จากไปอย่างสงบ และเมื่อย่าจากไป ข้าวของเครื่องใช้ที่เคยเป็นของย่า ก็ถูกนำไปเก็บไว้ในห้องนอนของย่า ซึ่งตอนนี้กลายเป็นห้องเก็บของไปแล้ว และแน่นอนว่าจักรเย็บผ้าคู่ใจของย่าก็ถูกนำไปเก็บไว้ในห้องเช่นกัน ลักษณะตัวบ้านผมเป็นบ้านสองชั้น ครึ่งปูนครึ่งไม้ ศพของย่าจึงถูกตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่ที่ชั้นล่าง ด้วยความที่ย่าเป็นที่รักของทุกคน และมีลูกศิษย์ลูกหาเป็นคนในหมู่บ้านอยู่มากมาย ทำให้ช่วงนั้นมีชาวบ้านมาช่วยงานที่บ้านของผมตลอดทั้งวันทั้งคืน ผมเองก็นอนเฝ้าหน้าศพ โดยที่มีพ่อของผมนอนอยู่ด้วย อันที่จริงผมก็นอนไม่ค่อยจะหลับหรอก เพราะเสียงวงไพ่วงไฮโลหน้าบ้านดังขึ้นมาให้ตกใจอยู่เป็นระยะระยะ มีจังหวะหนึ่งที่ผมลืมตาขึ้นมา แล้วเห็นขาคนยืนอยู่บันไดทางขึ้นไปชั้นสอง ตอนนั้นผมอยู่ในภาวะกึ่งหลับกึ่งตื่น เลยเข้าใจว่าแม่กำลังจะเดินขึ้นไปบนบ้าน ผมก็เลยจะลุกเดินตามขึ้นไป แต่ณเวลานั้นผมดันขยับตัวไม่ได้ มันน่าจะเป็นอาการที่เรียกกันว่าถูกผีอำ คืออาการมันเหมือนกับว่าไม่มีแรงพอที่จะดันตัวเองให้ลุกขึ้นได้ จังหวะที่ผมกำลังจะอ้าปากเรียกแม่ ต่างผมมองเหนือขาคู่นั้นขึ้นไป เป็นชายกางเกงลูกไม้ที่ผมคุ้นตา มันเป็นชายกางเกงของย่าแน่ๆ ผมจำได้ว่ากางเกงของย่าทุกตัวจะเย็บลูกไม้ ตกแต่งเป็นชายให้กับขากางเกง ผมเคยถามย่าว่าทำไมต้องเย็บลูกไม้ใส่ขากางเกงด้วย ย่าบอกว่าเวลาตัดผ้าแล้วมีเศษผ้าลูกไม้ ย่ารู้สึกเสียดายก็เลยมาแต่งกางเกงให้เก๋ไก๋ แต่แม่ผมไม่ใส่กางเกงแบบนี้ แม่บอกว่าเวลาลูกไม้มันถูกับขา มันทำให้รู้สึกคัน แล้วใครกันที่ถือวิสาสะเอากางเกงของย่ามาใส่ แถมยังจะขึ้นไปบนบ้านของผมอีก บันไดบ้านของผมเป็นบันไดโปร่งที่มีช่องว่างระหว่างขั้นบันได ไม่ได้เป็นบันไดทึบ ดังนั้นผมจึงค่อยๆขยับสายตามองขึ้นไปดูว่าเจ้าของขาคู่นั้นเป็นใคร ปรากฏว่า จังหวะที่ใบหน้าของคนนั้นโผล่มาตรงกับช่องระหว่างบันได ผมเห็นเป็นใบหน้าของย่า แล้วที่ทำเอาผมขนลุกไปทั่วทั้งตัวก็คือ สายตาของย่ากำลังจ้องมองมาที่ผมด้วย ที่แรกผมคิดว่าตัวเองฝันไป สักพักหนึ่ง ผมเห็นแม่เดินมาปลุกพ่อ ผมก็เลยพยายามขยับตัว จนกระทั่งขยับตัวลุกขึ้นมานั่งได้ ก็เห็นแม่กำลังนั่งอยู่ข้างๆพ่อจริงๆ แสดงว่าที่ผมเห็นย่าเมื่อกี้ไม่ใช่ความฝัน แต่ว่าผมก็ไม่ได้เล่าให้พ่อกับแม่ฟังนะ เพราะกลัวว่าจะไม่มีใครเชื่อ ถึงแม้ผมจะรักย่ามากแค่ไหนแต่เจอเข้าแบบนี้ผมก็กลัวเหมือนกัน แล้วงานสวดอภิธรรมก็เสร็จสิ้นลง จนกระทั่งร่างของย่าถูกเคลื่อนออกจากบ้านไปทำพิธีฌาปนกิจที่วัด ผมได้บวชหน้าไฟให้ย่าด้วย ตามภาษาเณรนั่นแหละที่ไม่ได้เคร่งกฎระเบียบอะไรมากนักก็ต้องมีคนคอยติดตามดูแลตลอด เพื่อไม่ให้ทำความผิดที่มันหนักหนาสาหัส คราวนี้ คนที่ติดตามดูแลพวกเณรก็คือเด็กวัดคนหนึ่งที่ชื่อว่าพี่อ้น พี่อ้นอายุมากกว่าผมห้าปี ตอนนั้นผมเรียนชั้นป ห้า พี่อ้นก็เรียนชั้นม.ปลายแล้ว พี่อ้นถามผมว่า เณรเชื่อเรื่องผีหรือเปล่า ผมผู้ซึ่งเจอผีย่าของตัวเองมาเมื่อคืนก็ตอบไปว่าเชื่อ แต่ไม่ได้เล่าเรื่องที่เจอมาให้พี่อ้นฟัง พี่อ้นบอกว่า ถ้าเชื่อเรื่องผีก็ต้องสำรวมนะ เพราะตอนนี้มีผีมาคอยขอส่วนบุญจากพวกเณรเต็มไปหมด ผมไม่รู้ว่าที่พี่อ้นพูดแค่ต้องการขู่ให้ผมสำรวมกิริยาหรือพี่อ้นเห็นจริงๆแต่มันเหมือนเป็นจังหวะนรกที่ตอนนั้น น้องดีม เด็กหญิงอายุสี่ขวบเดินร้องไห้จ้ามากับแม่ ปาก็พูดว่าหนูกลัวผีหนูกลัวผี แม่ของน้องดีมก็บอกกับป้าผ่องที่ยืนอยู่แถวนั้นว่า หนูจะพาลูกกลับบ้านก่อนนะ มันว่ามันเห็นผีตัวดำๆนั่งอยู่บนหลังคาเต็มเลย ป้าผ่องก็พูดเสริมว่า เออพากลับไปเถอะเด็กเล็กๆมันจิตอ่อน อย่าลืมพาลูกไปล้างมือล้างเท้าแช่น้ำใบทับทิมตรงถังนู่นแหละ พอได้ยินอย่างนั้น ผมรีบหันไปมองหน้าพี่อ้นทันที พี่อ้นก็ยิ้มเหมือนประมาณว่านั่นไงบอกแล้ว หลังจากพิธีฌาปนกิจส่งร่างของย่าเสร็จสิ้นลง พวกผมก็ถูกพาไปสึก ผมก็กลับบ้านไปพร้อมกับแม่ เย็นวันนั้น หลังจากกินข้าวเย็นเสร็จแล้ว ชาวบ้านที่มาช่วยงานก็ช่วยเก็บของล้างถ้วยล้างจานจนเสร็จ ซึ่งกว่าจะเสร็จก็เกือบจะสี่ทุ่ม พอทุกคนกลับไปแล้ว บรรยากาศในบ้านก็เงียบเหงาลงทันที คืนนั้นผมขอไปนอนกับแม่ที่ห้องเพราะยังกลัวอยู่ ห้องนอนของพ่อกับแม่อยู่ติดกับห้องนอนของย่าก็จริง แต่ก็ดีกว่าที่ต้องนอนอยู่คนเดียว อันที่จริงแล้วพวกเราต้องรีบเข้านอนเพราะวันพรุ่งนี้ต้องไปเก็บเถ้ากระดูกของย่าแต่เช้า แต่ไม่ว่าผมจะพยายามข่มตานอนยังไงมันก็นอนไม่หลับ จนกระทั่งผมได้ยินเสียงหมามาเห่าหอนที่หน้าบ้าน ผมนอนคั่นตรงกลางระหว่างพ่อกับแม่ก็จริง แต่มันก็ไม่ได้ทำให้ผมหายกลัว พอได้ยินเสียงหมาหอน ผมก็คลำหาเสื้อของพ่อกับแม่ และก็กำไว้แน่นเพื่อเพิ่มความรู้สึกอุ่นใจ พ่อกับแม่คงรู้ผมกลัว ก็เลยเอามือมาจับมือผมเอาไว้ สักพักหนึ่งก็มีเสียงคนเดินขึ้นบันไดมาและก็มีเสียงเปิดลูกบิดประตู ซึ่งมันดังมาจากห้องของย่า ผมกำมือพ่อไว้แน่น ในใจก็สวดมนต์นะโมตัสสะนะโมตัสสะ วนไปวนมาแบบนี้ แต่สิ่งที่ทำให้ผมถึงกับกลัวจนร้องไห้ออกมาก็คือ เสียงถีบจักร แม่เองก็คงกลัวไม่แพ้กัน เพราะแม่ถึงกับเอ่ยปากบอกพ่อว่า พ่อ เราเปิดไฟนอนกันไหม พ่อตอบกลับมาว่านอนเถอะไม่ต้องสนใจหรอก ต่างคนต่างอยู่ แม่เขาคงยังไม่อยากไปไหน แล้วบ้านหลังนี้ก็เคยเป็นบ้านของเขา ผมก็เลยพูดขึ้นว่า ย่าก็อยู่ที่ชอบที่ชอบไง จากสถานการณ์ที่กำลังตึงเครียดก็กลายเป็นว่าพ่อกับแม่ต่างก็หัวเราะออกมาแทน อันที่จริงนะตอนนั้นผมพูดไปตามภาษาเด็กนะ ไม่ได้มีเจตนาจะยิงมุกตลกอะไร และก็เป็นอยู่อย่างนี้อีกนานเลยล่ะ จนผมขึ้นม.ปลายก็ยังได้ยินเสียงจักรเย็บผ้าทำงานเองอยู่เลย เมื่อปีที่แล้วพ่อผมตัดต้นยางนาขนาดใหญ่ในที่นาของตัวเอง ก็เลยได้ไม้ขนาดใหญ่มาทำประโยชน์ พ่อก็ให้ช่างไม้มาขนไม้ไปทำโต๊ะกินข้าวขนาดใหญ่พร้อมเก้าอี้ให้ คราวนี้ช่างไม้บอกว่ามันเหลือไม้แผ่นหนึ่ง พอจะทำโต๊ะขนาดเล็กได้ พ่อจะให้ใส่ขาเหล็กไหม หรือจะให้ทำยังไง บังเอิญนะพ่อเคยไปเห็นตามร้านเฟอร์นิเจอร์ที่เขาเอาขาจักรเย็บผ้ามาทำเป็นขาโต๊ะ พ่อก็เลยเกิดไอเดียว่าอยากจะเอาจักรเย็บผ้าของย่าที่ตอนนี้ไม่ได้ใช้ประโยชน์แล้ว เอามาทำขาโต๊ะแทน พ่อก็เลยให้ช่างมาขนจักรไปรื้อ ตอนเย็นช่างก็เข้ามายกจักรไป ทุกอย่างก็ดูราบรื่นดี ไม่ได้มีอุปสรรคอะไร แต่พอเช้าวันรุ่งขึ้น ช่างทำเฟอร์นิเจอร์กับลูกน้อง ยกจักรเย็บผ้ามาคืนแต่เช้าพร้อมทั้งบอกว่า รื้อไม่ได้หรอก เพราะเจ้าของเขาห่วงมาก เนี่ยแกมานั่งถีบจักรทั้งคืนเลย ตอนที่ช่างเฟอร์นิเจอร์ยกจักรมาคืน เขาเอาจักรมาวางไว้ที่ชั้นล่าง ไม่ได้ยกไปเก็บไว้ที่เดิมคือในห้องบนชั้นสอง จากนั้นก็เลยถูกวางทิ้งไว้ในตัวบ้าน ข้างๆกับบันได ผมกลับมาบ้านตอนเย็นวันศุกร์เห็นจักรเย็บผ้าถูกวางเอาไว้ข้างบันไดก็แปลกใจ ต้องบอกกันว่า ผมไม่ได้ยินเสียงจักรเย็บผ้าทำงานเองมานานมากแล้ว ผมเข้าใจว่าย่าคงไปสู่ภพภูมิที่ดีแล้ว ก็เลยไม่ได้กลัวจักรเย็บผ้าเหมือนสมัยก่อน เลยทำให้แค่รู้สึกแปลกใจเท่านั้น ผมถามแม่ว่าใครเอาจักรเย็บผ้าของย่าลงมาวางไว้ตรงนี้ แม่ก็ตอบมาแค่ว่า พ่อว่าจะไปทำขาโต๊ะ ซึ่งผมก็พอจะนึกภาพออก แล้วผมก็ไม่ได้ติดใจอะไร คืนนั้น หลังจากอาบน้ำเสร็จผมก็ขึ้นนอน ผมก็นอนเล่นโทรศัพท์ไปเรื่อย จนสี่ทุ่มครึ่ง ผมจะนอนจริงๆ ก็เลยเดินลงมาฉี่ก่อนนอน ข้างล่างตอนนั้นปิดไฟหมดแล้ว มีแค่แสงไฟจากบนบ้านที่ส่องลงมาพอให้เห็นถึงตีนบันไดเท่านั้น ผมก็อาศัยความเคยชินเดินไปเข้าห้องน้ำโดยที่ไม่ต้องเปิดไฟ ตอนที่ผมเดินจะกลับขึ้นห้องนอน มันอดไม่ได้ที่จะมองไปที่จักรเย็บผ้าของย่า แต่ทุกอย่างก็ดูปกติไม่มีอะไร จังหวะที่ผมกำลังเดินขึ้นบันไดได้สองขั้น มันมีเสียงแต๊กแต๊กดังขึ้น ผมรู้ได้ทันทีว่าเสียงที่ผมได้ยินนั้นเป็นเสียงอะไร และด้วยสัญชาตญาณ มันทำให้ผมหันกลับไปมองที่จักรเย็บผ้าคู่ใจของย่าทันที ตีนถีบจักรมันกำลังค่อยๆขยับเหมือนมีใครบางคนกำลังใช้งานมันอยู่ ถ้าใครเคยใช้จักรเย็บผ้าสมัยเก่าจะรู้ดีว่า ตีนถีบจักรที่เป็นเหล็กมันหนักมาก ต้องใช้แรงพอสมควรในการทำให้มันขยับได้ ดังนั้นแล้วเป็นไปไม่ได้ที่จะมีลมมาพัดทำให้ตีนถีบนั้นขยับได้เอง หรือแม้แต่สัตว์ตัวเล็กๆอย่างพวกจิ้งจกตุ๊กแกก็ไม่มีทางทำให้มันขยับได้ แล้วยิ่งจากเย็บผ้าเก่าที่ไม่เคยได้หยอดน้ำมัน มันจะยิ่งหนักและยิ่งฝืด ผมจ้องมองดูจากที่ตีนถีบจักรมันขยับช้าๆ จังหวะมันเริ่มใช้งาน จนกระทั่งมันขยับเร็วขึ้นและแรงขึ้น พอผมเห็นอย่างนั้น ผมเผลอหลุดปากพูดออกไปว่า ย่า ปรากฏว่ามีเสียงอื้มตอบกลับมา ผมรีบวิ่งขึ้นบนบ้านอย่างไวเลย แต่ไม่ได้ไปนอนห้องตัวเองนะ ไปเคาะประตูห้องพ่อกับแม่และขอนอนด้วย พ่อกับแม่เห็นผมหน้าตาตื่นเข้าไปหาก็ตกใจ ผมก็เลยเล่าให้ฟังว่าไปเจออะไรมา พ่อถึงได้บอกผมว่า นั่นไง ช่างทำโต๊ะเขาถึงได้เอามาคืน ผมก็นึกโกรธแม่เหมือนกันนะที่ไม่ยอมเล่าให้ผมฟัง แต่ก็เข้าใจแหละว่าแม่คงไม่อยากให้ผมกลัว ที่คนเป็นบอกกับร่างอะไรวิญญาณของคนตายว่าขอให้ไปสู่ที่ชอบที่ชอบ นี่เห็นจะเป็นจริงสำหรับดวงวิญญาณของย่าของผม เพราะท่านยังคงอยู่ในที่ที่ท่านรักและชอบไม่ยอมจากไปไหนจริงๆและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดครับ ถ้าหากว่าชอบเรื่องนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกดกระดิ่ง จะได้ขึ้นแจ้งเตือนเมื่อมีเรื่องใหม่ๆมานะครับ